เดิมอำเภอสารภีเรามีผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงอยู่ 672 คนนะครับ ซึ่งไม่สามารถจะเดินทางมาสู่โรงพยาบาลได้นะครับ ผู้ป่วยเหล่านี้ล้วนแต่มีอาการหนัก ซึ่งจำเป็นที่ต้องมีการได้รับคำปรึกษาจากแพทย์ก่อนที่จะให้บริการนะครับ เดิมเราก็มีปัญหานะครับ ผู้ที่รับผิดชอบก็พยายามที่จะ ประสานกับแพทย์ในการเข้าไปดูแลถึงบ้านนะครับ ซึ่งเราก็มีแพทย์จำกัดนะครับ
โครงการนี้จริงๆแล้วมันก็มีเป้าหมายสูงสุดของโครงการก็คืออยากจะให้ประชาชนอำเภอสารภีเนี่ยเข้าถึงบริการสุขภาพ อันนั้นคือเป้าหมายสูงสุด เราต้องการให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็ให้เขาทำด้วยตัวเขาเอง อันนี้เราหวังถึงความยั่งยืน เราก็คุยกันในทีมนักวิชาการนะคะว่า เราจะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เราก็มานึกถึง IT ก็เลยไปปรึกษากับโปรแกรมเมอร์เขาบอกทำได้ทำได้ เราก็เลยทำโครงการเสนอ True ไปว่า True จะเข้ามา support ตรงนี้ได้ไหม True ก็ให้ความกรุณากับเราเนาะก็เข้ามาสนับสนุน พอทำเนี่ยมันเป็น real time มันออนไลน์ไงคะมัน real time พอ real time เนี่ยข้อมูลมันจะเป็นปัจจุบัน แล้วจะประมวลผลออกมาให้เราเสร็จเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะ ถึงมันจะยากถึงมันจะลำบากใช้เวลา แต่เราก็คิดว่าเราควรจะทำ
เรากำลังมองเรื่องของการจะทำข้อมูลในรูปแบบใหม่ เพราะที่ผ่านมานะเรามีการจัดทำข้อมูลเฉพาะเรื่องของเอกสาร แต่ตอนนี้มีการพัฒนาระบบจาก เอกสารสู่ระบบของดิจิตอลเรามองว่าในทางที่เด็กไปเก็บข้อมูลเนี่ยเด็กจะได้เห็น ไม่ใช่แค่เห็นข้อมูลหรือว่าเห็นสภาพแวดล้อม เด็กยังจะไปเห็นผู้สูงอายุ เด็กจะไปเห็นผู้พิการเดี๋ยวไปเห็นปัญหาขยะในชุมชน แล้วเขาจะมีสำนึกรักชุมชนว่าในต่อไปเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยที่เขาได้ข้อมูลมาเนี่ยเขาจะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายังไง เขาจะรับผิดชอบต่อชุมชนยังไง รับผิดชอบต่อสังคมยังไง เรากำลังจะสร้างคนดีๆ หรือว่าสร้างลูกหลานดีๆให้กับโลกด้วย
ช่วงนี้หนูปิดเทอมก็ได้ใช้เวลาว่างนะคะ ให้เป็นประโยชน์มาช่วยป้าๆอสมลงข้อมูลค่ะทำให้รู้สึก มีความผูกพันกับชุมชนของเราอะค่ะ ที่ว่าจะได้มีการพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะ
ในโครงการนี้จะทำให้เราสามารถพลิกสถานการณ์จากสภาพปัญหาของชาวบ้านขึ้นมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็เราสามารถวางแผนจัดบริการให้สอดคล้องกับประชาชนได้อย่างเต็มที่แอปพลิเคชันที่เราร่วมกันพัฒนาขึ้นมานี่ครับจะมีประโยชน์มากในการดูแลผู้ป่วยทั้งเชิงรับและก็เชิงรุกนะครับในด้านเชิงรับนี่ก็เราสามารถที่จะจัดบริการไปเยี่ยมบ้านของผู้ป่วยได้ตามพื้นที่จริงนะครับเราสามารถจะเห็นสภาพที่บ้านผู้ป่วยได้ก่อนและเพื่อจะได้เตรียมการไปดูแลผู้ป่วยได้ถึงบ้านนะครับอันที่สองในเรื่องภาวะฉุกเฉินนะครับกรณีที่มีการโทรศัพท์แจ้งเข้ามาแล้วก็ขอความร่วมมือให้รถโรงพยาบาลสารภีจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วไปช่วยชีวิตผู้ป่วยที่บ้านเนี่ยจะมีประโยชน์มากเลยเพราะว่าเราสามารถจะเห็นเส้นทางและก็บ้านที่แท้จริงของผู้ป่วยได้ทันนะครับในเรื่องของเชิงรุกนะครับเราสามารถที่จะรวบรวมสถิติข้อมูลนะครับในระดับอำเภอได้แล้วก็สามารถวางแผนการดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงอันที่สองนี่เราสามารถที่จะวางแผนการดูแลผู้ป่วยแต่ละประเภทนะครับเช่นว่ากลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังเบาหวานความดันนะครับซึ่งเราสามารถจะเห็นสโคปเห็นการกระจายของผู้ป่วยแต่ละกลุ่มเนี่ยและสามารถที่จะจัดลำดับความสำคัญในการเข้าไปดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงด้วยนะครับ
จากการที่เราได้เรียนรู้แนวคิดนะฮะในการสร้างแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ใช้ในการเพื่อทำให้ชุมชนเป็นเจ้าของสิ่งที่เรียกว่าข้อมูลของตัวเองหรือว่าข้อมูลทางด้านสุขภาพ แล้วเกิดการทำงานร่วมกับทางโรงพยาบาลชุมชนโดยเฉพาะโรงพยาบาลสารภีเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่น่าสนใจนะครับ จากการทำงานหนักและการทุ่มเทของท่านผู้อำนวยการคุณหมอจรัสแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยสุดท้ายผมเชื่อว่าจะเป็นต้นแบบที่ทำให้ เยาวชนรู้สึกมีความเป็นเจ้าของภาคภูมิใจกับข้อมูลที่ตนเองเป็นผู้ จัดเก็บแล้วก็เป็นผู้วิเคราะห์นะครับรวมทั้งเอามันไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดของชุมชนที่ตนเองอยู่อาศัยแต่ที่สำคัญกว่านั้นครับระบบสุขภาพของสังคมไทยกำลังจะเปลี่ยนครับ เปลี่ยนจากการเป็นผู้เจ็บป่วยแล้วไปหาหมอเป็นผู้มีส่วนร่วมในการทำสิ่งแวดล้อมทำสังคมทำชุมชนใหม่ ให้เกิดความเป็นเจ้าของร่วมของคำว่าสุขภาพเป็นของทุกคนครับแต่ทั้งหมดนี่ครับมาจากคนในชุมชนร่วมกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำให้เรามีวันนี้ วันที่เราจะเดินต่อไปครับขอบคุณครับ